สวัสดีค่ะ ร้าน Mac Up Studio นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Reset ลำโพง Marshall Tufton นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ กดปิดสวิตช์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีปลั๊กนะคะ ให้ดึงปลั๊กออกด้วยนะคะ หลังจากทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำการลบการเชื่อมต่ออุปกรณ์นี้ออกนะคะ พอลบเรียบร้อยนะคะ เปิดสวิตช์พอไฟติดขึ้นปกติแล้วนะคะ กดปุ่มนะคะ ตัวบลูทูธนะคะค้างไว้ค่ะ หลังจากกดค้างไว้นะคะ ไฟของตัวบลูทูธนะคะ เขาจะกระพริบช้าๆนะคะ ให้เราปล่อยมือได้เลยค่ะ ตัวไฟจะดับนะคะ แล้วเปิดติดขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นลองทำการเชื่อมต่อบลูทูธดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลองใช้งานดูตามปกติเลยค่ะ หากการ Reset นี้นะคะ ยังไม่สามารถช่วยให้ตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ลูกค้าสามารถส่งตัวเครื่องมาที่ร้าน Mac Up Studio ได้ค่ะ ทางร้านมีบริการตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Mac Up Studio สวัสดีค่ะ